สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นประกาศยุบสภานะครับและเตรียมจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดหลังผล Exit Poll ชี้ว่าพรรคเรเนซองส์ของเขานั้นพ่ายแพ้พรรคขวาจัดในการเลือกตั้งรัฐสภาแห่งยุโรปนะครับผล Exit Poll เปิดเผยเบื้องต้นชี้ว่าพรรค National Rally ฝ่ายขวาจัดได้คะแนนโหวตเป็นอันดับหนึ่งที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เก้าอี้รัฐสภายุโรปไปถึง สามสิบ ที่นั่งมากกว่ากลุ่มพันธมิตรที่นำโดยพรรคเรเนซองส์ซึ่งตามมาเป็นอันดับสองที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่าตัวส่วนอันดับสามคือพรรคสังคมนิยมตามมาติดๆที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังผล Exit Poll ได้รับการเปิดเผยออกมาทางด้านจอร์แดนบาเดลล่าหัวหน้าพรรค National Rally ได้ขึ้นกล่าวปราศัยฉลองชัยชนะต่อหน้าผู้สนับสนุนที่สำนักงานใหญ่ของพรรคพร้อมทั้งเรียกร้องให้เอ็มมานูเอลมาครงนั้นยุบสภาเนื่องจากส่วนต่างคะแนนระหว่างทั้งสองพรรคนั้นมากแสดงให้เห็นว่าเป็นการไม่ยอมรับในตัวประธานาธิบดีของฝรั่งเศสอีกต่อไปความพ่ายแพ้อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับรัฐบาลปัจจุบันถือเป็นการยุติวังวนและถือเป็นวันที่หนึ่งของยุคหลังมาครงนั่นก็คือทางด้านจอร์แดนบาเดลล่านั้นได้กล่าวปราศัยภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นปรากฏว่าเอ็มมานูเอลมาครงก็ออกแถลงการไปทั่วทั้งประเทศประกาศว่าเขาจะยุบสภาผู้แทนราษฎรฝรั่งเศสและจัดการเลือกตั้งใหม่โดยการลงคะแนนรอบแรกจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาด้วยรอบที่สองวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ็มมานูเอลมาครงบอกแบบนี้ครับบอกว่าผมได้ตัดสินใจที่จะคืนตัวเลือกในการโหวตรัฐสภาในอนาคตคืนแก่พวกคุณดังนั้นผมจึงขอยุบสภาแห่งชาติในช่วงค่ำวันนี้นี่เป็นการตัดสินใจอย่างจริงจังและหนักอึ้งแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นการแสดงความเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวพวกคุณเหล่านี้เพื่อนร่วมชาติของผมเชื่อในความสามารถของชาวฝรั่งเศสที่จะตัดสินใจอย่างเป็นธรรมที่สุดภายใต้การปกครองระบอบของฝรั่งเศสนั้นการเลือกตั้งจะจัดขึ้นเพื่อเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนส่วนการเลือกประธานาธิบดีจะมีการเลือกตั้งแยกต่างหากซึ่งจะยังไม่จัดขึ้นจนกว่าจะถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทางด้านมารีนเลอแปนผู้พ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสให้แก่มาครงถึงสองครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เธอนั้นมีคะแนนนิยมมากขึ้นเรื่อยๆออกมาต้อนรับการตัดสินใจการยุบสภาของเอ็มมานูเอลมาครงว่าเราพร้อมจะรับมอบอำนาจจากชาวฝรั่งเศสหากฝากความเชื่อใจเอาไว้ที่เราเราพร้อมที่จะสร้างประเทศขึ้นมาใหม่พร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของฝรั่งเศสพร้อมที่จะยุติการอพยพเข้าเมืองจำนวนมหาศาลและพร้อมที่จะให้ความสำคัญอำนาจการซื้อของฝรั่งเศสเป็นอันดับแรกและพร้อมที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้นับตั้งแต่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงเริ่มบริหารประเทศสมัยที่สองในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เขาครอบครองเสียงข้างมากและใช้กฎหมายมาตรา สี่สิบเก้าจุดสาม ในรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสเพื่อออกกฎหมายโดยไม่ต้องผ่านการโหวตในสภาหลายต่อหลายครั้งสร้างความไม่พอใจแก่สมาชิกฝ่ายค้านและชาวฝรั่งเศสจำนวนมากครั้งล่าสุดที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสต้องยุบสภาเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้ประธานาธิบดีชาร์ล ชีรักเสียเสียงข้างมากในสภาและทำให้พรรคสังคมนิยมก้าวขึ้นสู่อำนาจภายใต้การนำของลีโอเนล จอสแปงนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องของการเมืองในฝรั่งเศสนะครับเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันเลยทีเดียวในการที่จะเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คงจะต้องรอดูว่าทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงจะสามารถเป็นผู้นำฝรั่งเศสต่อไปได้หรือไม่หากว่าเสียเสียงข้างมากในสภาเจ้าตัวนั้นอาจจะต้องลาออกนะครับเพื่อที่จะมีการเลือกผู้นำใหม่เช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ